กาละครั้งนานมาแล้ว
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
น้องไดมอนด์น้องโลมาพี่นกยูงมาแล้วค่ะ
พี่นกยูง
อืมไหนเป็นยังไงบ้างเอ่ยวันนี้ที่โรงเรียนเป็นไงบ้างไหนเล่าให้พี่ฟังหน่อยสิ
วันนี้ที่โรงเรียนหนูโดนเพื่อนขโมยยางลบมาค่ะ
จริงเหรอ แล้วรู้ไหมว่าใครเป็นคนเอาไปอ่ะ
ไม่รู้เลยค่ะพี่เลมอน
โหนี่ขโมยของเลยเหรอไม่ดีเลยนะคะเนี่ยน้องไดมอนด์กับน้องโลมาห้ามทำแบบนี้นะรู้ไหม
ครับ
ค่ะ
นี่วันนี้นะพี่นกยูงเตรียมนิทานเกี่ยวกับเด็กที่ชอบขโมยของมาเล่าให้ฟังด้วยอยากฟังไหม
อยากฟังครับ
อยากค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า นี่เลยกาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าแจ็ค แจ็คอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆกับแม่ของเขา
แม่ครับ กลับมาแล้วครับ
อ่ะแจ็ค แม่ตัดสินใจได้แล้วนะ เดี๋ยวแกเอาวัวไปขายที่ตลาดให้แม่นะ
ขายเหรอฮะ
อืม
แต่นี่มันคือสมบัติชิ้นสุดท้ายของเราแล้วนะฮะแม่
แต่บ้านเรามันไม่มีเงินแล้วไงแจ็คเราจำเป็นต้องขายมัน
โธ่เจ้าวัวเพื่อนยาก
แจ็คเดินจูงเจ้าวัวออกจากบ้านและค่อยๆเดินไปตามทางจนกระทั่งพบกับชายชราคนหนึ่ง
เจ้าหนู จะไปไหนล่ะนั่นน่ะ
ผมจะเอาวัวไปขายที่ตลาดเองครับ
เอาวัวผอมๆแบบนี้ ไปขายทำไมกัน
เพราะบ้านผมไม่มีเงินแล้วอะครับ แต่นี่เป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายของผม แม่เลยให้ผมเอามาขายครับ
อืม ถ้าอย่างนั้น สนใจแลกวัวตัวนี้ กับถั่วของฉันไหมล่ะ
ถั่วเนี่ยนะฮะ วุ้ย นี่ถ้าผมแลกไปนะ แม่ผมได้ว่าแน่ๆเลย
เออ แต่นี่มันถั่ววิเศษเชียวนะ มันจะทำให้ครอบครัวของเจ้าเนี่ย มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ถ้าเจ้าเชื่อใจคนแก่อย่างฉันนะนะ ฉันยอมขาดทุน แลกถั่วนี้กับวัวของเจ้า เอาไหม
เอาไงดีนะ เอาละ ดีกว่าเอาวัวตัวเนี้ยกลับบ้านไปและโดนแม่ว่าจริงๆแน่ งั้นตกลงครับ ผมจะยอมแลกวัวกับถั่ววิเศษของลุงครับ
อ้าวอ้าว
ขอบคุณครับ แม่ครับ ผมกลับมาแล้วครับ ดูสิ ผมได้อะไรกลับมา
อะไรของแก
ถั่ววิเศษไงฮะ
ถั่ว ถั่วบ้าบออะไรกัน เลิกเล่นได้แล้ว ขายได้เท่าไหร่ก็รีบๆบอกมา
ก็ได้เท่านี้แหละครับแม่ ผมเอาวัวเนี่ย ไปแลกกับถั่ววิเศษมาไงฮะแม่
ถั่ววิเศษบ้าบออะไร ฉันให้แกเอาวัวไปขาย ไม่ใช่ให้เอาวัวไปแลกกับถั่วอะไรแบบนี้ กลางดึกคืนนั้น ระหว่างที่สองแม่ลูกกำลังหลับไหล มีบางอย่างกำลังเติบโตอยู่นอกรั้วบ้าน โดยที่พวกเขาไม่รู้อะไรเลย
โห นี่มันอะไรกันเนี่ย ต้นถั่ว มันพิเศษจริงๆด้วย โอ้ย สูงจัง เฮ้ย มันสูงถึงบนเมฆเลยอะ เฮ้ย โอ้ แต่ข้างบน มันจะมีอะไรกันนะ
ด้วยความอยากรู้อยากเห็น แจ็คตัดสินใจปีนต้นถั่วขึ้นไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ แจ็คมองไปรอบๆ แล้วก็ต้องตกตะลึงกับปราสาทขนาดมหึมาที่ตั้งอยู่ท่ามกลางปุยเมฆสีขาว
โห นั่นมันปราสาทอะไรกันนะ วิทำไมมันใหญ่จัง นู่นเลย ลองเข้าไปดูสักหน่อยดีกว่า
ระหว่างที่แจ็คกำลังเดินสำรวจปราสาทอย่างระแวดระวัง ก็ได้พบกับเจ้ายักษ์ตนหนึ่งกำลังนั่งดื่มน้ำผลไม้อยู่บนโต๊ะอาหาร
เจ้าพิณวิเศษจงบรรเลงเพลงที่ไพเราะที่สุดให้ข้าฟังหน่อยสิ
ได้ค่ะนายท่าน
นี่มันกลิ่นอะไรกัน กลิ่นมันหอม หอมเหมือนกลิ่นมนุษย์เลย คงไม่ใช่หรอกมั้ง จมูกข้าคงเพี้ยนไปเอง มนุษย์ที่ไหนจะขึ้นมาบนดินแดนก้อนเมฆของข้าได้ อุ๊ย แม่ไก่ออกไข่ทองคำให้ข้าอีกฟองแล้วอู้
ฮะ นี่มันอะไรกันเนี่ย แม่ไก่สามารถออกไข่เป็นทองคำได้ด้วย โอ้ นี่ถ้าเราได้แม่ไก่ตัวนี้กลับไปนะ บ้านเราคงจะสบายแน่ๆเลย
เมื่อหนังท้องเริ่มตึง หนังตาก็เริ่มหย่อน ในที่สุดเจ้ายักษ์ก็เผลอหลับไป เมื่อแจ็คเห็นว่าเจ้ายักษ์หลับสนิทดีแล้ว จึงเข้าไปขโมยแม่ไก่และไข่ทองคำออกมา แล้วรีบวิ่งตรงไปที่ต้นถั่ววิเศษอย่างรวดเร็ว
นายท่านคะ ตื่นเร็ว มีมนุษย์มาขโมยแม่ไก่ไปแล้วนายท่านนายท่าน
ฮะ ว่าไงนะ มีคนมาขโมยแม่ไก่กับไข่ทองคำของข้าไปเหรอ
ใช่แล้วท่าน มันวิ่งไปทางนู้นแล้วค่ะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ เจ้าจะมาขโมยแม่ไก่กับไข่ทองคำของข้าไปไม่ได้นะ
แม่ฮะ แม่ฮะ แม่รีบเอาแม่ไก่กับไข่ทองคำนี่ไปขายแล้วฮะ
โวยวายอะไรของแกอีกเนี่ย แล้วนี่มันอะไรกัน แล้วไอ้ไอ้ต้นถั่วนี่มันอะไรกันเนี่ยฮะ
ก็ต้นถั่วที่แม่โยนทิ้งไปเมื่อวานไงฮะ มันวิเศษจริงๆนะแม่ มันสูงมากๆเลย แถมข้างบนน่ะ มันยังมีปราสาทยักษ์อีกด้วยนะแม่
เดี๋ยวนะ นี่แกไปขโมยของเขามาเหรอ
เปล่านะแม่ ผมแค่หยิบมาเฉยๆ แม่รีบเอาไปขายเร็ว
แจ็ค เอาไปคืนเขาเดี๋ยวนี้เลยนะ
แต่เราจำเป็นต้องใช้เงินนะแม่
แจ็คฟังแม่นะ ถึงบ้านเราจะจนเนี่ย แต่เราไม่เคยไปขโมยของของใคร เข้าใจไหม
แต่ว่า
แกรีบเอาไปคืนเขาเดี๋ยวนี้เลยนะ ก่อนที่ยักษ์มันจะตามมาถล่มบ้านเราเนี่ย ไปคืนเขาเดี๋ยวนี้ ได้ยินไหม
เจ้ามนุษย์อยู่ไหนนะ อะ อยู่นี่นี่เอง เจ้าเอาแม่ไก่กับไข่ทองคำของข้าคืนมาเดี๋ยวนี้นะ เจ้ามนุษย์ขี้ขโมย
เจ้ายักษ์ตามมาจริงๆด้วย ฉันเปล่านะ เจ้ายักษ์
นั่นไง เสียงมาจากข้างหลังแกนั่นแหละ เอาแม่ไก่กับไข่ทองคำของข้าคืนมาเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้นข้าจะเหยียบบ้านแกให้พังไปเลย
แจ็ค ได้ยินมาที่มันพูดไหม แกรีบเอาไปคืนเขาเดี๋ยวนี้เลยนะ เงินเราก็ยังจะไม่มี บ้านเราก็ยังจะไม่มีอีกเหรอแจ็ค แกรีบเอาไปคืนเขาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ที่เจ้าขโมยแม่ไก่กับไข่ทองคำของข้าไป เพราะว่าเจ้าไม่มีเงินหรอ
ใช่ฮะ ผมเลยอยากเอาแม่ไก่กับไข่ทองคำนี่ไปขาย แต่ผมรู้แล้วฮะว่ามันผิด ผมขอโทษจริงๆนะฮะ ท่านเอาคืนไปเถอะ
พวกเจ้าลำบากขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ฮะ แต่ช่างมันเถอะฮะ ยังไง ผมก็ไม่ควรไปขโมยของของท่านอยู่ดีฮะ
นั่นสิจ๊ะ ขอโทษทีนะ
อืม บ้านพวกเจ้าก็ดูลำบากจริงๆ แต่ข้าก็คงยกแม่ไก่กับไข่ทองคำของข้าให้ไม่ได้หรอกนะ งั้นข้าจะให้สิ่งนี้ไปแทนก็แล้วกัน
อะไรเหรอฮะ
มันคือเมล็ดพันธุ์วิเศษ พวกเจ้าทั้งสองลองเอาไปปลูกดูสิ ข้ารับรองว่าต้องออกผลเจริญงอกงามแน่
จริงๆเหรอฮะ
จริงสิ ข้าเห็นแก่ความยากลำบาก และความสำนึกผิดของเจ้า ข้าจะให้เมล็ดพันธุ์เหล่านี้ รับไปสิ
ขอบคุณฮะ
แจ็คไม่เอามาสิลูก พันธุ์วิเศษเรารวยแน่เลยแจ็ค จะได้มีเงินใช้สักที นับจากนั้นเป็นต้นมาเมล็ดพันธุ์ที่สองแม่ลูกนำมาปลูกก็ออกผลเจริญงอกงามทำให้ทั้งคู่มีกินมีใช้และก็มีความสุขนับจากนั้นเป็นต้นมา จบแล้วค่ะ
สนุกจังเลยค่ะ
แต่ทำไมตอนจบ มันไม่เห็นเหมือนที่ผมเคยฟังมาเลยอะครับพี่นกยูง
อ
นั่นืสิคะ
ม
ตอนจบแจ็คต้องฆ่ายักษ์ด้วยการตัดต้นถั่วทิ้งไม่ใช่เหรอคะ
อืม แล้วพวกหนูคิดยังไงกับการที่แจ็คเขาไปขโมยของแล้วก็ฆ่ายักษ์ทิ้งล่ะคะ
ก็ ไม่ดีนะครับ
อืม
เพราะว่าการขโมยของเนี่ย มันผิด แถมยังทำให้ผู้อื่นเนี่ยเดือดร้อนอีกด้วยนะครับ
ใช่แล้วน้องไดมอนด์แต่ว่านะถ้าเรารู้จักที่จะยอมรับผิดเนี่ยแล้วก็กลับตัวกลับใจพี่เชื่อว่าเราทุกคนจะได้รับโอกาสแล้วก็ได้รับการให้อภัยอย่างแน่นอน
อ๋อ เหมือนที่แจ็คยอมรับผิด
อืม
และยอมคืนแม่ไก่กับไข่ทองคำนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
เฮ้ย อยากให้เพื่อนมาคืนยางลบโลมาบ้างจัง ถ้าเพื่อนมาคืนยางลบโลมานะ โลมาจะให้อภัยเลย
อืมดีมากเลยค่ะโลมางั้นพี่ว่าวันนี้เราพอแค่นี้กันดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราไปนอนกันเนาะ
ไม่เอาอะหนูอยากฟังอีกอะหนูอยากเอาเรื่องนี้
ไม่เอา พี่นกยูง อยากฟังเรื่องเนี้ย
โอ้งั้นเดี๋ยวรอดูวันพรุ่งนี้ดีกว่าเนาะว่าพี่จะมาเล่านิทานเรื่องอะไรแต่ว่าวันนี้เราต้องรีบไปนอนกันนะคะฝันดีนะเด็กๆไปรีบไปนอนค่ะ
ฝันดีครับ
กันดีกว่
โอ้หนูเลือกตัวนี้เหรอลูกน่าเหมือนกันนะ
ช่วงเกร็ดก่อนนอน น้องๆเคยสงสัยไหมคะ ว่าในชีวิตจริงเราสามารถปลูกต้นถั่วที่สูงไปถึงเมฆแบบในนิทานได้หรือเปล่า งั้นเรามาทำความรู้จักกับถั่วในเรื่องแจ็คผู้ฆ่ายักษ์กันก่อนดีกว่า จริงๆ แล้วถั่วชนิดนี้มีชื่อว่า ถั่วพร้าหรือแจ็คบีน มีเมล็ดพันธุ์สีขาวคล้ายสีของงาช้าง สามารถใช้เป็นอาหารสัตว์ และยังนำมาสกัดเพื่อทำยาหรือเครื่องสำอางได้อีกด้วยนะคะ โดยลำต้นของถั่วพร้าจะมีลักษณะเป็นเถาใหญ่เลื้อยยาว สิบ เมตร แม้แต่ต้นไม้ที่สูงที่สุดในโลกอย่างเจ้าไฮเปอเรียน ต้นไม้พันธุ์โคสต์เรดวูดซึ่งตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติซีโคยา รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ก็มีความสูงเพียง หนึ่งร้อยสิบห้า เมตรเท่านั้น เห็นไหมล่ะคะน้องๆ ว่าขนาดต้นไม้ที่สูงที่สุดในโลกเนี่ย ก็ยังสูงไม่ถึงก้อนเมฆเหมือนกับต้นถั่ววิเศษอยู่ดี ถ้าลองคำนวณความสูงของต้นถั่ววิเศษในเรื่องแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ที่ขึ้นไปถึงก้อนเมฆ นั่นเท่ากับว่าต้นถั่ววิเศษนั้นอาจจะมีความสูงมากถึง หนึ่งหมื่น เมตร ซึ่งในความสูงระดับนี้มีอุณหภูมิที่ต่ำมากๆ สภาพอากาศแปรปรวน เกิดพายุและฝน ทำให้ไม่สามารถมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ในความสูงระดับนี้ได้นั่นเองค่ะ ถึงแม้ว่าน้องๆ จะไม่สามารถปลูกต้นถั่วที่สูงขึ้นไปบนเมฆแบบในนิทานได้ แต่ในชีวิตจริง น้องๆ ก็ยังสามารถขึ้นเครื่องบิน เพื่อไปดูก้อนเมฆสวยๆ บนท้องฟ้าได้เหมือนกันนะคะ